วันนี้ครับ เหมือนเดิมครับ มาเช้านะครับ มา หัวค่ำ ก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่า ยิ่งดึก ยิ่งแรง ต้องแดงสามวาจริงไหมพี่น้อง ถ้าไม่แรงจริง วิชามหาคุณ มันไม่ให้เกียรติกวป.ถึงขนาดนี้หรอกจริงไหมพี่น้อง ไอ้วิชามหาคุณเนี่ยมันลดเกียรติลดศักดิ์ศรีครับ ลดเกียรติลดศักดิ์ศรีคานมาสู้กับกวป.โหมันหน่อยพี่น้อง ดีกีครับเป็นศาสตราจารย์ครับ ต้องให้กวป.ไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันอายไหมพี่น้องโหไปเลย กูไม่ใช่เพื่อนเล่นของมึงนะเว้ย เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี ถึงเราจะไม่มีปริญญาปอกคอเป็นถึงขั้นศาสตราจารย์ แต่กูมีศักดิ์ศรีมากกว่ามึง กูทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศจริงไหมพี่น้อง แต่มึงเป็นขี้ข้าเว้ยขี้ข้าหมาด รับใช้ครับ เป็นขี้ข้าทาสรับใช้ คนหยิบมือเดียว ที่จะเอาเปรียบคนทั้งประเทศ โหได้พี่น้อง ศักดิ์ศรีมึงจะมากกว่ากวป.ได้ดังไหนจริงไหมพี่น้อง ตบมือดังๆให้กับตัวเอง วันนี้ครับเราเห็นชัดเจนแล้วครับว่า องค์กรนี้ เป็น เครื่องมือชิ้นสุดท้ายครับพี่น้อง เป็นเครื่องมือชิ้นสุดท้าย ของอำนาจนอกระบบ ที่มันจะพยายาม จัดการกับรัฐบาลที่มาจากมือประชาชนพี่น้องจะยอมไหม สู้ไหม ถ้ามันนะครับชี้มูล ว่านายก ผิด ตามมาตรา 272 เสียง มติของปปช.ครับพี่น้อง มีอยู่9ตัวครับ ถ้ามติที่ประชุมของกกต.ของปปช.ขอไป ถ้ามันมีมติ เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ว่า คดีจำนำข้าว มีมูล นายกรัฐมนตรีจะต้อง ยุติ การปฏิบัติหน้าที่ทันทีพี่น้อง15 ล้านเสียง สู้ไหมพี่น้อง สู้ไหม มึงเป็นใครมาจากไหนวะ ใครเลือกมึงมา พวกกูไม่ได้เลือกมึงมาจริงไหมพี่น้อง มึงเป็นใครมาจากไหนครับ มึงไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ตามอำนาจอธิปไตยของประชาชนครับ รัฐบาลนี้ มาจากอำนาจประชาชน ตามมาตรา 3จริงไหมพี่น้อง แล้วมึงไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แล้วมึงจะมาชี้มูลมาตัดสินคนที่มาจากการเลือกตั้งได้ยังไงโหได้พี่น้อง ถ้ามึงจะมาตัดสินนายกยิ่งลักษณ์ มึงต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนก่อน15 ล้านเสียงเช่นกันจริงไหมพี่น้อง เพราะว่ากลไกในการตรวจสอบของรัฐบาลนี้ครับ ก็คือสสฝ่ายค้าน ถ้ารัฐบาล ทำหน้าที่ทุจริต ก็ยื่นญัตติ ต้องยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงไหมพี่น้อง นั่นคือขบวนตรวจสอบ ในทางประชาธิปไตย แล้วมึงมาจากไหนครับ ไอ้เหี้ยไอ้ขี้ข้ามึงมาทางไหนกลับทางนั้นใส่หัวไปโอ้ย มึงคิดได้ยังไงครับ มึงคิดว่าประชาชนโง่เหรอครับ มึงคิดว่าประชาชนกินแกบเหรอ ถ้ากูโง่อย่างที่มึงคิด กูจะกล้าไปบุกกระทืบมึงได้ยังไงจริงไหมพี่น้อง กูรู้เท่าทันครับ ในเมื่อที่มาของมึงก็มาไม่ชอบธรรมเลยพี่น้อง มาจากพลเอกสนธิบุญยกลิน ยึดอำนาจรัฐประหารรัฐบาลที่มาจากประชาชน นั่นคือกบฏจริงไหมพี่น้อง กบฏ เป็นคนแต่งตั้งพวกมึงมาเว้ย ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกับนายกยิ่งลักษณ์ กบฏเป็นคนเลือกตั้งมา หัวหน้ากบฏมึงยังถอยแล้ว มึงทำไมไม่ถอยไอ้หน้าด้านโหได้พี่น้อง เขาไม่เอากันหมดแล้วครับแต่มันยังหน้าด้านอยู่ วันที่27ครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า ถ้ามันใช้ มติของปปช.ครับ ตามมาตรา272นะครับ ถ้าปปช.มีมติ เสียงเกินกึ่งหนึ่งครับคือ9ตัวถ้า5เสียงบอกว่านายกผิด นายกก็จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับหลังจากนั้นมันก็จะยื่นไปที่อัยการสูงสุดพี่น้อง อัยการสูงสุด ถ้าสอบสวนแล้ว ว่าข้อมูลมันสมบูรณ์ ก็จะยื่นไปสองทางพี่น้อง ทางที่หนึ่งไปวุฒิสภา ทางที่หนึ่งยื่นต่อประธานวุฒิสภา อย่าลืมนะครับว่าทำไมมันรีบมาทำเรื่องจำนำข้าวขนาดนี้พี่น้อง พี่น้องคิดตามผมนะครับตามผมไม่ทัน เดี๋ยวพี่น้องจะต้องหูตาสว่าง เนื่องจากวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง มันจะหมดอายุ ในเดือนมีนาจริงไหมพี่น้อง หลังจากนั้น เหลือเฉพาะสวขี้ข้าปล่อยทาสปล่อยและไม่ยอมหนีจริงไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ ในเมื่อ ชี้มูลปั๊บนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าพี่น้อง จนกว่าสวจะ ลงมติครับ ลงมติเท่าไหร่ครับ3 ใน 5 3 ใน 5ในเมื่อวุฒิ นะครับวุฒิเท่าที่มีอยู่ ในสภาขนาดนั้นนะครับเห็นไหมครับมันล็อกไปเลย ว่าถ้าชี้มูลวันที่27ทางวุฒิยื่นไปที่ อัยการสูงสุด อัยการสูงสุดก็จะยื่นไป2ทางครับ แต่มันจะเลือกทางไหน แต่ถ้าบอกว่าตามมาตรา273ถ้า นะครับ สำนวนไม่สมบูรณ์มันจะทำไงครับ ตั้งอนุกรรมการร่วมครับระหว่าง อัยการสูงสุด กับ ปปช.พี่น้อง ในการที่จะ พิจารณาอีกทีครับ แต่ถ้า ตั้งอนุกรรมการร่วมกันแล้วครับพิจารณาไม่สำเร็จนะครับไม่มีข้อยุติมันทำอะไรครับ ไอ้เหี้ยพวกปปช.มันสามารถที่จะเอาเรื่องนายกไปฟ้องศาลไหนก็ได้พี่น้องโหมาเลย เห็นหรือยังครับ นี่คือความเลวความชั่วของพวกมันครับ มึงคิดว่าพวกกูรู้ไม่เท่าทันพวกมึงเหรอไอ้พวกขี้ข้าทาสรับใช้อมาตย์อมาตย์ใช้ให้ทำอะไรก็ทำโหดพี่น้อง ยื่นไปที่วุฒิขนาดนั้น วุฒิ มีเฉพาะวุฒิที่มาจากการสรรหาวุฒิขี้ข้าอะไรจะเกิดขึ้นครับ อย่างแก๊ง40 สว เห็นไหมครับ ตอนนี้มันลิบลับมีดรอนายกยิ่งลักษณ์อยู่พี่น้องพี่น้องคนไทยทั้งประเทศจะยอมให้คนของพวกเราถูกกระทำอย่างนั้นเหรือโหดพี่น้อง ครับนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ ว่า นะครับเรา จะไม่ยอมครับในเรื่องนี้เวลามีน้อยนะครับท่านผู้ฟังนะพี่น้องไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออีกประเด็นหนึ่งครับเกี่ยวกับศาลแพ่งครับ นะ เกี่ยวกับศาลแพ่งพี่น้อง ศาลแพ่งที่มาสรุปวันนี้ครับ โดยเฉพาะกูไม่ได้ไปว่าศาลนะเว้ย แต่กูจะว่า นะครับ กูจะกระทืบ ผู้พิพากษาเป็นองค์คณะในการพิจารณาเรื่อง พระราชกำหนดเท่านั้นจริงไหมพี่น้อง กูไม่ได้ว่าศาล อย่าลืมนะครับว่า ศาลแพ่งตามที่หนุ่มโคราชได้ข้อมูลไปแล้วครับว่า มันเหมือนกับ มึงจะทำอะไรก็ได้ แต่นายกจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมพี่น้อง นี่คือสิ่งที่มันพยายามครับ พยายามที่จะ ดึงอำนาจ แย่งอำนาจจากนายกรัฐมนตรีครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในพรกราชการฉุกเฉินครับ นายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าหน้าที่ครับ เป็นเจ้าหน้าที่ ในกฎหมายพรก ราชการสถานการณ์ฉุกเฉินพี่น้อง เจ้าหน้าที่ก็คือ ตามมาตรา 17 พี่น้องไปอ่านดูครับ เขาจะคุ้มครองเจ้าหน้าที่ครับ คือนายกรัฐมนตรีจะมีอำนาจ ในการที่จะบริหารจัดการครับพี่น้อง ไปดูมาตรา 17 ครับ เขาบัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่า ถึงว่าผมพูดไม่เข้าออกครับที่แท้นะครับ ขอบคุณนะครับเห็นหรือยังครับ ในมาตรา 17 ฟังให้ดีแล้วไปพูดต่อครับ เจ้าหน้าที่ จะไม่รับผิด นะครับ ทั้งแพ่งทั้งอาญาครับ แต่การกระทำนั้น ไม่เกินกว่าเหตุครับ ไม่เกินกว่าเหตุและไม่เลือกปฏิบัติครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เหมือนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่ครับ อย่างเมื่อวานนี้ นั่นคือไม่เกินกว่าเหตุและไม่เลือกปฏิบัติครับ แล้ว เจ้าหน้าที่โดนกระทำอีกต่างหากจริงไหมพี่น้อง นั่นคือกฎหมายพรกนิรโทษกรรมนะครับคุ้มครองนายกรัฐมนตรีครับ แต่พวกศาล หรือว่าพวกศาลแพ่งเนี่ยพยายามครับ พยายามที่จะแย่งอำนาจนะครับจาก นายกรัฐมนตรีอย่าลืมนะครับว่า ศาลเนี่ย นะครับมีอำนาจ ตัดสินอรรถคดีพี่น้อง แต่ทำด้วยความเป็นธรรม ความเป็นธรรมตามกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญตามพระปรมาภิไธยครับ แต่ศาลแพ่งมีคำสั่งว่า ห้ามนายกปฏิบัติหน้าที่ครับ ในเมื่อ ศาลไปสั่งให้นายกเนี่ย นะครับไม่สามารถที่ไปจัดการกับม็อบปปส.ได้เลยครับเกิดมีคนมาร้องว่านายกละเว้นปฏิบัติหน้าที่หมาตัวไหนจะรับผิดชอบพี่น้องโหมาได้ ไม่ให้นายกไปดำเนินการใดๆห้าม ไปจัดการนะครับกับปลส ทำไมเวลามีน้อยจังวะเวลาเราขึ้นวะ ใช่ไหมพี่น้อง โหโขมวลหน่อยพี่น้อง โหอีกทีหนึ่งครับโหโขมวล ในเมื่อในกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา197ไปดูพี่น้อง197ครับ นายกรัฐมนตรีมีอำนาจครับ มีอำนาจในการบริหารประเทศ ถ้านายกไม่มีอำนาจบริหารประเทศ มึงจะให้หมาที่ไหนมาบริหารประเทศโหไม่ได้พี่น้อง ในเมื่อมันไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ มันขัดกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญแล้วมันก็มาขัดกับมาตรา7ครับมาตรา6มาตรา6กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ กฎใดบัญญัติใด ที่ออกมาแล้วขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญจะบังคับใช้ไม่ได้โหผู้พิพากษาศาลแพ่งของพี่น้องโหเดี๋ยวเรา เอ้าก็คง สมควรนะครับพี่น้องนะเห็นใจนะครับเพื่อนผมคุมเวทีครับ นะตบมือดังๆให้โกมวลครั้งหนึ่งครับ ให้คืนครับให้คืน นะครับอ้าว เวลามันน้อยครับไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับมีผู้พูดจาปราศัยหลายท่านนะครับอ้าวสำหรับผมคืนนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับตบมือดังๆให้กับตัวเองครับ เดี๋ยว รอฟังสัญญาณจากกป.ครับ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนกูชอบถ้ามึงสั่งอย่างนี้จริงไหมพี่น้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ